ความหมายของการสวดโพชฌงค์เจ็ด ในการรักษาโรค โพชฌงค์เจ็ดประกอบไปด้วยสติ ธรรมวิจยะ วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขา ถ้าพูดถึงสติก็คือความระลึกได้ ในยามที่เราเจ็บป่วย เราต้องตั้งสติไว้ ด้วยความระลึกได้ ที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ โดยดึงจิตไว้กับอารมณ์ คือสิ่งที่เราต้องเกี่ยวข้องตั้งแต่การรับรู้ในความคิดคำพูด และในการกระทำที่แสดงออก ธรรมวิจยะหรือธรรมวิจัย ก็คือการใช้ปัญญาไตร่ตรองพิจารณาด้วยเหตุผล ถึงความเจ็บป่วยหรือเหตุการณ์นั้นๆ ที่เราควรจะมองโลกในแง่ดีไว้ก่อน เพราะความคิดในแง่ลบ จะนำไปสู่ความรู้สึกและอารมณ์ที่ขุ่นมัว ก็ยิ่งทำให้จิตใจเราเครียดวิตกกังวล และเจ็บป่วยไปด้วยเช่นกัน ความสับสนวุ่นวายใจทำให้ระบบการตอบสนองของสรีระร่างกายบกพร่องไปอีก ตั้งแต่การหายใจถี่ ชีพจรเต้นเร็วขึ้น หัวใจและเลือด หลอดเลือดสูบฉีดมากขึ้น รวมทั้งความดันเลือดอาจจะสูงขึ้นไปอีกด้วย ประการที่สามคือวิริยะ ความเพียรพยายามและความกล้าหาญ ที่เราต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคและความยากลำบากต่างๆ มีความเข้มแข็ง ไม่ท้อแท้รู้จักประคับประคองจิตใจ ตลอดระยะเวลาที่เราได้รับการบำบัดรักษาอยู่ แม้ว่า โรคบางโรคเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาในการบำบัดรักษานานเพียงใดก็ตาม ก็ต้องมีความภาคเพียรพยายามต่อไป ประการที่สี่คือปิติ เมื่อเราเข้าใจเหตุผลและสภาวะของการเจ็บป่วย พร้อมกับทราบแนวทางการรักษาจากแพทย์อย่างแจ่มแจ้งแล้ว อันนี้ต้องสนใจนะครับว่าแพทย์เขาจะรักษายังไง เมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกมีความปิติอิ่มใจ แล้วก็มองโลกในแง่ดีไว้ก่อน ความรู้สึกพอใจและซาบซึ้งใจนี่แหละครับ ที่จะเป็นอาหารที่ไปหล่อเลี้ยงจิตใจเราต่อๆไป ในยามที่เจ็บป่วย เพราะว่าทราบแนวทางในการรักษาแล้ว ประการที่ห้า ปัสสัทธิ คือ ความผ่อนคลาย ที่จะให้มีความสงบอยู่ภายในทั้งร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะในด้านของจิตใจ จะต้องไม่เครียดหรือว่าวิตกกังวลใดๆ ที่จะส่งผลทำให้ระบบร่างกายต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสรีระและฮอร์โมนจะทำงานได้ดีขึ้น ถ้าหากเรามีการผ่อนคลาย มีการหลั่งสารเอนโดรฟินและนิวโรเปปไทด์ในสมอง ซึ่งเป็น ล้วนแต่ส่งผลทำให้หายป่วยได้เร็วขึ้นนั่นเอง ประการที่หกครับ สมาธิ ก็คือ การตั้งใจมั่น เพื่อที่จะกลับคืนสู่ภายในตนเอง โดยปล่อยวางความคิดออกจากโลกภายนอก รวมทั้งปล่อยวางจากเหตุการณ์ในอดีตหรือในอนาคต การทำสมาธินี้ท่านสามารถใช้เทคนิคอะไรก็ได้นะครับ ที่เราทำอยู่ ที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นพุทโธสัมมาอรหังนะมะพะทะ อานาปานสติ สัมปชัญญะบัพพะสติปัฏฐานสี่อโยคะ วิธีการใดๆนะฮะก็ล้วนแต่เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น เพราะเมื่อจิตที่สงบนั้นจะทำให้คลื่นสมองเปลี่ยนจากเบต้าช้าลง กลับลงมาเป็นคลื่นอัลฟา ซึ่งมีคลื่นความถี่ประมาณ แปดถึงสิบสาม รอบต่อวินาที และส่งผลต่อการเยียวยารักษาร่างกาย นี่คือผลของสมาธิโดยตรงนะครับ ประการสุดท้ายก็คือ เจ็ดอุเบกขา คือมีการวางเฉย เช่นวางเฉย ทำใจเย็นเป็นกลาง เห็นตามความเป็นจริง โดยไม่รู้สึกกังวลใดๆ เกี่ยวกับโรคภัยที่เกิดขึ้นนะฮะ ต้องปล่อยวางนะครับ ยิ่งกังวลมากยิ่งเป็นปัญหา ดังนั้นโพชฌงค์เจ็ดที่ว่ารักษาโรคได้ประกอบไปด้วย สติ ธรรมวิจยะ วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขา ครบถ้วน ไม่ใช่สวดได้อย่างเดียวนะครับ การสวดมนต์ได้ การสวดมนต์ก็คือการทำจิตให้เป็นสมาธิได้ในระดับหนึ่ง แต่เกิดพลังใจขึ้น ส่วนการเข้าใจวิธีปฏิบัติ ตั้งแต่ สติก็ดี ธรรมวิจยะ วิริยะ ปีติ ปัสสัทธิ สมาธิ อุเบกขา ทั้งเจ็ดอย่างเนี่ย แล้วก็ทำไปด้วย อันนี้แหละครับ อาจกล่าวได้ว่าเป็นการพิจารณาไตร่ตรองและทำความเข้าใจโพชฌงค์เจ็ด ดังที่กล่าวมาข้างต้น ก็จะเป็นเสมือนการชำระล้างจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความวิตกกังวลหรือว่าความกลัวใดๆที่อยู่ในจิตใจออกนั่นเอง และมีใจสงบผ่องใสเบิกบาน จุดนี้แหละครับที่จะทำให้หายจากอาการเจ็บป่วยได้อย่างแท้จริงครับ